ไพ่พหรมญาณ by ธนาวดีนะคะ มารีวิวดวงเกี่ยวกับเงินต่อเงินนะคะคลิปนี้ไม่ได้โฆษณาหรือว่าเชื้อเชิญนะคะให้คนมาลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้ทางไพ่พหรมญาณเพื่อเสริมความมั่นใจนะคะในการลงทุนมากขึ้นช่วงนี้ควรจะลงหรือไม่ลงอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ต้องศึกษานะคะศึกษาหาความรู้ในการลงทุนไปก่อนสิ่งที่คุณคิดที่จะลงทุนหรือเอาเงินต่อเงินก็ดีเนี่ยมันยังสับๆหลอกๆดูยังยังไม่ยังไม่ได้มั่นคงหรือเสถียรมากนักนะผู้ที่เกิดวันจันทร์ขึ้นตำแหน่งสูงแล้วหมายถึงเรียนรู้มีประสบการณ์ในการลงทุนอยู่แล้วเนี่ยสามารถเมนเทนในการลงทุนของตัวเองได้ไว้นิ่งๆทรงๆไว้ก่อนได้เลยนะคะแต่เพียงแค่ว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ในการลงทุนเป็นอย่างดีเนี่ยไพ่เตือนว่าอย่าเสี่ยงในการลงทุนอย่าใจร้อนวู่วามศึกษาระยะยาวๆก่อนนะคะถึงสามารถที่จะลงทุนได้นะคะวันอังคารค่ะนี่เลยนะคะมีการรู้สึกว่าคุณบางคนที่แบบว่ากลัวเอาเป็นว่านักลงทุนเก่าๆแล้วแล้วรู้สึกว่าฉันกลัวจะตกขบวนนะกลัวตกรถกลัวไม่ทันตัวนี้นะคะตบมือตัวเองไว้ก่อนนะคะจับมือตัวเองแล้วใจเย็นๆว่าไม่ต้องกลัวนะคะนิ่งๆไว้ก่อนนะคะหากจะเล่นในช่วงนี้เล่นเป็นหุ้นต่างประเทศไปเลยนะคะแต่ถ้าคนไหนที่ยังควบคุมจิตใจในการลงทุนอยู่นิ่งไว้เลยค่ะไม่ต้องลงทุนคนวันพุธค่ะพุธนี่เกี่ยวกับทองก็ได้นะคะทองทรัพย์สินนะคะมูลค่าเพิ่มน้ำมันอะไรสาตัวนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วเนี่ยคุณจะมีเงินไหลเวียนเข้ามาเป็นอย่างดีเลยวันพุธเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการค้าขายอยู่แล้วเรียนรู้เป็นอยู่แล้วแล้วคุณก็ต้องเชื่อเซนส์ตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยฉันเคยลงทุนแล้วมันเงินหมุนดีนะคะอันนี้จัดได้เลยเกี่ยวกับของกินเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอย่างนี้ก็เล่นได้เกิดวันพฤหัสค่ะอันนี้สำหรับไพ่ไพ่ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถเล่นหุ้นออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะนะคะเกี่ยวกับต้องเป็นต่างประเทศเลยนะคะวันศุกร์นะคะโหคนเริ่มต้นลงทุนเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะเด่นเลยนะคะเกี่ยวกับสมมติถ้าจะลงทุนเรื่องหุ้นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยค่ะความสวยความงามสุขภาพพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะเด่นมากเลยต่อไปคนวันเสาร์นะคะเตือนอย่างหนึ่งไพ่ไพ่ความใจร้อนวู่วามในการลงทุนก็มีนะหุ้นเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะถ้าเด่นเลยนะคะยานพาหนะที่มีนวัตกรรมล้ำๆหน่อยนะคะลองดูแล้วจัดไปได้